หนู
อาจจะอยู่
ใน MV
ว่า
โพ
นี้
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบม
เออ
ก็
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อ่า
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
ดู
ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
ณิชาความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับการร่วมงานเป็นนางเอก MV คนแรกของแบมแบม
ก็ ตอนที่ได้รับชวนไปก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบเป็น MV ที่ ดูจากบอร์ดแล้วแบบน่าสนุกมากๆ แล้วพอได้ไปทำงานกับทีมจริงๆ ก็รู้สึก enjoy มากๆค่ะ
สวยมาก
อืม
แบบว่า teaser ที่ออกมา
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ ลุ้นค่ะ ตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น MV แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง
อ่า
เออ
แต่ตอนแต่
เออตอนแรกต้องปิดเป็นความลับไหมณิชาลูกตอนแรกเราต้องปิดเลยไหมว่าแบบ
เออ ปิดความลับ
ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตาม
อืม
งานของเขา
มีแฟนคลับเอามาจับโบ๊ะอยู่เรากลัวไหมตอนนั้นนะตอนที่เรา
จับโป๊ะจับโป๊ะ
เออ
จับว่าใครเป็นนางเอกเหรอคะ
ไอ้ใช่ไม่ใครเป็นนางเอกใช่
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ใช่
แล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน เป็นไง
โอ้สนุกค่ะ เพราะว่า มันพูดได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าใน MV ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลาย
อ่า
ๆ อย่างซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็ว
อืม ผ่านไปแล้ว
แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ
วิแต่ mood แค่
ก็
teaser มันหวานมากมัน
เออ
อืม
สวีทมาก
มันฟินอยู่นะ
ค่ะ มันก็เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไรแบบนั้น
มีแบบช็อตอะไรที่แบบอยากให้แฟนๆรอกรี๊ดไหม spoil นิดนึง
โอ
spoil นิดนึง
้ ก็ทุกช็อตแล้วกัน
เฮ้ย
เออ
ไม่ก็จริงๆ MV สวยค่ะ สวยทั้ง
อ่า
MV เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น MV ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะ
อ่ะ
เคยเล่นอะไรเป็นแบบรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะ หนูเล่น
นี่
MV ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอีก
อ่า
mood หนึ่งที่แบบด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แฟนๆควรจะไปอยู่แบบโพไหนแฟนสาวคุณแม่หรือว่า
นี่
เออ
เออใน
หนู
อาจจะอยู่
MV
ว่า
โพเออ
นี้
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบม
เออ
อ่า
มีอะไรจะบอก
ค่ะ
มีบอกเขียน
แฟนๆเขาไหมเพราะถ้าเห็น MV แล้วเป็นยังไง
ถ้าเห็นมันวีออกมาแล้ว
ก็
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อ่า
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
ดู <laughs> จริงเลยเหรอ
<laughs> เออนี่แหละ
เฮ้ย สิ่งเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบ
มีคนอยากสิ
รอสิงอยู่ให้หา
อ่
เออ
พระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่าง
า
เอออ่ะ
เงี้ยก็ ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
อ่า
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
เอากันเลยเหรอ
ค่ะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
ไม่ไปมา
ได้ค่ะตามอัธยาศัย
มีข้อความอะไรแปะที่หน้าณิชาจะโกรธ
<laughs>
โอ้ยได้เลยค่ะ
ไหม
enjoy ให้เต็มที่ค่ะแบบทำงานออกมาก็อยากให้ทุกคน
เออ
enjoy แล้วก็สนุกกับงาน
เออ
อืมอ่ะโอเคนะฝาก MV หน่อยอาจจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปเชียร์ แบมแบมกันเยอะๆนะคะ เขาตั้งใจทำมาก แล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เลิศ